สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอแล้วค่ะสาวอุดรคนไกลบ้านคือเก่าค่ะ มื้อนี้สาวอุดรสิพามากินลาบขมขมอำลำมื้อนี้ไปเฮ็ดเล็บมาสละมื้อนี้ไอตื้อได้ปลาเผาตำบักหุ่งตำไทยนะคะ ส่วนสาวอุดรได้ลาบเมื่อกี้ไปร้านไปสตูมาได้ผักซี่มาพอดีเลยผักซี่ผักซี่ยังไงอวบๆอยู่ในนี่ละลืมข้าวเอามาประดับจานนี่ค่ะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็มีบักแตงกะหล่ำนะคะลาบงัวใส่ตับน้ำขมอำลำค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆขาดบ่ได้นะคะลดความอ้วนได้นะคะมากินเลยเฮ้ามื้อนี้หิวเมืองสวยเนี่ยสาวอุดรกินข้าวกับสาวอุดรกินข้าวกับหยังฮึหนูลืมหนูหนูเริ่มสิเฒ่าแล้วอุ้ยอุ้ยเฮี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 ยแล้วลูกกินไหมลูกอะชาบูซุกิ go get it sticky rice mommy drop it เอาสุกี้กินเอาสบู่เอามันสิบ่เกินกันลูกอะมันหอนเด้อระวังหมาหนูแหมมากินข้าวเหนียว มากินข้าวเหนียวคือแม่ มื้อสวยนี่หนูกินข้าวกับหยังเนาะหนูลืม Honey, what I eat for lunch? I don't have lunch today.
Mm.
อ๋อสาวอุดรกินข้าวกับขนมปังสองแผ่น ขนมปังอ่ากระเทียมนะแล้วก็ไข่สองหน่วยมีโปรตีนเนาะ อันนี้สาวอุดรใส่ลาบมาด้วยทุกคนเด้อคำยังไงเอฟเอฟสมสมอยากอยากมีคนบอกสาวอุดรว่าสาวอุดรเคล็ดลับคมๆให้สู้เบิ่งแนวซะนี่นะคะอืมขมผักซี่อืม อืม หมกแตง ตับค่ะตับ ตับกรุบกรุบ แม่เราบ่กินตับเด้ เราว่าเราบ่เราบ่เคยกินว่าซั่นเราว่า เราบ่กินนอกนอกจากต้มแซ่บ หนูมักตับ ข้ามยังไงค่ะทุกคน ตับอยู่ไสล่ะ อืม บักเขือ เผ็ด เอาตือ จมเลย เจ้ากินเนื้อดิบอีกหรือเปล่าว่าซั่น ของมันมักนะทุกคน อืม หมกแตงหน่อยค่ะ แซ่บๆ อืม สาวอุดรสับเนื้อเลย สับ สับขม What? Is it okay? What's that? ตับค่ะตับตับ ตับ อืม แล้วนี่เนี่ย ง่ายแห้งค่ะ Big one. ดิว super big. เวลาสาวอุดรซื้อมาจากร้านอืม เอเชียไหมต้นน้อยหน่อย อันนี้ต้นใหญ่ไง ข้าวเหนียวค่ะทุกคน ลดความอ้วนเพิ่นมา ลดความอ้วนฝ่ายข้าวเหนียว อืม Welcome.
Huh?
Cucumber.
No. You want one?
Mm. I got five. Mm.
ก็คือกินปลาเรือละกลาง เจ็บกินปลาจนไงตอนนี้ ต้องกินผู้เดียวเลย อันนี้ Sao Udon ใช่ Sao Udon กินบ่เหมือนกินบ่เหมือนหรอก เพราะว่ามันหลายเกินไปหนูเฮ็ดเพื่อขวดนำ เวลาเรากินอ่าเวลาเรากินหนูกินบ่เหมือนหนูก็บ่ได้ทิ้งแค่หนูก็เอาไว้กินมื้อหน้า หรือว่าเขาใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาใส่ช่องฟรีซแบบ มันจะบ่เสีย ถ้าเราใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าเราบ่ได้กินเร็วๆอ่ะมันจะเสียเพราะว่าเป็นเงินกิน บุย คือบ่ บอกคือบ่ คือจังเพิ่นรู้เด้อนี่ ยังอยู่ พอแล้ว กินเอากินเอาอยู่ เขามันเครื่องซิปล่ะเอ้ยเขามันเครื่องซิป เอา ลาบกินไปกินมาก็สิมื้อจานเด้ ลดความอ้วนเลยเนี่ย ผู้ใดจะเอาสูตรหนูก็ได้เด้หนูบ่หวง อืม บ่ไหวแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า เวลากินข้าวเหนียวอะแล้วเขาจะไปนอน เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาหนึ่งทุ่มบ้านหนู มันอืดค่ะ <laughs> เวลามันอืดเนี่ย มันยังใส่เวลาละโดนเติบเลยเซซิเบิร์นมัน หนูเป็นคนผอมแต่ว่าไขมันหนูหลายขนาดหนาท้อง อ้วนอวบพุงอะนะ อ่ะ เราเลยไม่อยากกินหลายปันใดแต่ว่าจะเต็มอิ่มมาแล้วปะ เอาแล้วค่ะทุกคน มือนี่พ่อสนิทสกรนะคะ มือหนาแล้วสิมากไหม ขอบคุณหลายๆค่ะทุกคน คนที่ติดตามหนูค่ะให้